รัศมีแขเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังถูกไฮโซคนดังขวดฟาดหน้า หลังจากเรื่องร้อนแรงที่พบว่ามีไฮโซหนุ่มปาขวดใส่หน้ารัศมีแขนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดี จนเลือดอาบจมูกหัวแตกนิดหน่อย โชคดีไม่เข้าตาก่อนดาราสาวจะต้องมาขอโทษแทน กระทั่งรัศมีแขต้องไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ ต่อมาทางด้านไฮโซหนุ่มก็ได้ออกมาโพสต์ภาพจดหมายชี้แจงขอโทษ และโพสต์ภาพขอโทษที่วู่วาม พร้อมทั้งโชว์สลิปโอนเงินค่ารักษาพยาบาลและใบแพทย์ยืนยันค่ารักษา ที่พบว่าได้มีการโอนค่ารักษาไปจำนวน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาท ล่าสุดรัศมีแขได้โพสต์เคลื่อนไหวครั้งแรก หลังมีเรื่องราวร้อนแรงเกิดขึ้น โดยการโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่น ขออนุญาตพักตัว พักกาย พักใจนะครับ แฮชแท็ก วิถีคิงคอง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก